สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เพลินนิวส์ Express ช่องที่จะเล่าเรื่องราวข่าวสารบ้านเมือง และต่างประเทศให้เข้าใจง่ายๆ แบบเพื่อนคุยกัน วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่ทั้งโลกจับตา นั่นก็คือ พายุรากาซา หลายคนอาจสงสัยว่าพายุลูกนี้แรงขนาดไหน ทำไมถึงมีข่าวออกมาต่อเนื่องหลายวัน บอกเลยครับว่ารากาซาไม่ธรรมดา เพราะจากซูเปอร์ไต้ฝุ่น พัดถล่มตั้งแต่ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน ฮ่องกง ไปจนถึงชายฝั่งจีนตอนใต้ สร้างความเสียหายหนัก และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ทีนี้คำถามที่คนไทยเราต้องหันมามองคือ แล้วบ้านเราโดนด้วยไหม แม้พายุจะไม่เข้าไทยตรงๆ แต่ร่องมรสุมกำลังแรงขึ้น ฝนก็จะตกหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ อีสาน และตะวันออกครับ วันนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆ มาสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่า เกิดอะไรขึ้นในแต่ละประเทศ ผลกระทบหนักแค่ไหน และคนไทยควรเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ติดตามกันในคลิปนี้เลยครับ รากาซา เริ่มก่อตัวกลางมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วค่อยๆ สะสมพลัง จนกลายเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่น ที่ศูนย์กลางมีความเร็วลมเกือบ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดลูกหนึ่งในรอบหลายปีเลยครับ จากนั้นเส้นทางพายุก็พัดเข้าหาฟิลิปปินส์ก่อนเป็นที่แรก สร้างความเสียหายกับบ้านเรือนและชีวิตผู้คน โดยเฉพาะชาวประมงทางเหนือที่ได้รับผลกระทบหนัก ต่อมาพายุพัดเข้าสู่ไต้หวัน ฝนที่ตกต่อเนื่องทำให้เกิดเหตุการณ์สุดน่ากลัว อย่างทะเลสาบกั้นน้ำแตก น้ำโคลนมหาศาล พัดสะพาน ถนน และบ้านเรือนหายไปในพริบตา มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เป็นภาพที่สะเทือนใจทั้งประเทศ เมื่อพายุเคลื่อนเข้ามาใกล้ฮ่องกงและมาเก๊า ความโกลาหลก็ตามมา คลื่นทะเลสูงกว่าเสาไฟถนน กลายเป็นลำธาร หลายร้อยต้นไม้ถูกโค่นลง และเรือลำหนึ่งยังพุ่งเข้าชนชายฝั่ง จนราวกั้นพังเสียหาย ฮ่องกงต้องสั่งปิดโรงเรียน ยกเลิกเที่ยวบิน ร้านค้าก็ปิดเกือบหมด และล่าสุด พายุได้ขึ้นฝั่งที่มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน มีการอพยพผู้คนกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านคน เพื่อความปลอดภัย ความเร็วลมที่บันทึกได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าแรงสุดๆสำหรับพื้นที่ชายฝั่ง แม้ฟังดูเหมือนเหตุการณ์ไกลตัว แต่จริงๆ แล้วผลกระทบก็สะเทือนถึงไทยนะครับ เพราะอิทธิพลของรากาซาทำให้ร่องมรสุมแรงขึ้น ส่งผลให้บ้านเราเจอฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคเหนือ อีสาน และตะวันออก ต้องจับตาเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน กับน้ำป่าไหลหลากกันให้ดีเลยครับ ที่ไต้หวันสถานการณ์หนักจริง ๆ ครับ ฝนที่เทลงมาไม่หยุดจากอิทธิพลของพายุรากาซาทำให้ทะเลสาบกั้นน้ำในฮัวเหลียนแตก น้ำมหาศาลทะลักออกมาอย่างรุนแรง พัดเอาโคลน หิน ดิน และซากต้นไม้ลงมาพร้อมกัน จนสะพานทั้งเส้นหายไปในพริบตา ถนนหลายสายก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแม่น้ำโคลนที่ไหลเชี่ยวกราก ผลที่ตามมาก็คือมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเจ็ด ราย และบาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คน หลายครอบครัวต้องอพยพหนีน้ำกลางดึก รถยนต์ บ้านเรือน และเฟอร์นิเจอร์ ถูกพัดไปกับสายน้ำหมด เป็นภาพที่ทั้งสะเทือนใจ และสะท้อนถึงพลังทำลายล้างของธรรมชาติได้ชัดเจนจริง ๆ ครับ ที่ฟิลิปปินส์พายุรากาซา ก็ทิ้งร่องรอยความสูญเสียไว้ไม่น้อยเลยครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตอนเหนือ ฝนตกหนัก ลมแรง ซัดเรือประมงจนพลิกคว่ำกลางทะเล ทำให้มีชาวประมงเสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ด คน และยังมีอีก ห้า คนที่สูญหาย จนถึงตอนนี้ยังค้นหาไม่เจอ ยอดรวมผู้เสียชีวิตที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่อย่างน้อย สิบ รายแล้วครับ และสิ่งที่น่าห่วงคือ ประชาชนเกือบ เจ็ดแสน คน ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัง ไฟดับ น้ำท่วม หรือถนนที่ใช้สัญจรไม่ได้ หลายพื้นที่ถูกตัดขาด ต้องรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลและกู้ภัย เรียกได้ว่าพายุลูกนี้เล่นงานฟิลิปปินส์หนักจริง ๆ ทั้งชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนครับ พอพายุรากาซาเคลื่อนตัวเข้ามาถึงจีนตอนใต้ ก็สร้างแรงกดดันครั้งใหญ่เลยครับ โดยเฉพาะที่เกาะไหหลิง เมืองหยางเจียง จุดที่พายุขึ้นฝั่ง ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง ทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมแรงขนาดนี้เล่นเอาบ้านเรือนสะเทือน ต้นไม้หักโค่น ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง สิ่งที่น่าตกใจกว่าก็คือ รัฐบาลจีนต้องสั่งอพยพประชาชนกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านคนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย ถือว่าเป็นการอพยพครั้งใหญ่เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในรอบหลายปีเลยครับ ในบางจุดยังมีการบันทึกความเร็วลมสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแรงพอที่จะโค่นเสาไฟหรือหลังคาบ้านได้สบายๆ ภาพที่ออกมาคือ ถนนว่างเปล่า เมืองใหญ่ที่เคยคึกคัก กลับเงียบราวกับเมืองร้าง ทุกคนต้องเก็บตัวอยู่ในศูนย์พักพิง เพื่อรอให้พายุผ่านพ้นไปครับ ที่ฮ่องกงเองก็ไม่รอดครับ ลมแรงจากพายุรากาซา พัดจนต้นไม้หลายร้อยต้นหักโค่น สะพานลอยบางจุดถึงกับถูกแรงลมกระชาก หลังคาปลิวหายไป ขณะที่เรือลำหนึ่งถูกซัดเข้าชนชายฝั่ง ทำให้ราวกั้นริมน้ำพังเสียหาย ผลกระทบคือมีผู้บาดเจ็บกว่า แปดสิบ คน ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และเพื่อความปลอดภัย ทางการฮ่องกงต้องสั่งหยุดการเรียนการสอน ยกเลิกเที่ยวบิน และให้ร้านค้าปิดทำการ เมืองใหญ่ที่ปกติเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน เลยกลายเป็นเมืองเงียบๆชั่วคราว ภาพที่เห็นชัดเจนที่สุด คือถนนริมอ่าว ที่ปกติเป็นแหล่งท่องเที่ยว กลับถูกคลื่นทะเลซัด จนสูงกว่าเสาไฟ มองไปทางไหนก็เจอแต่น้ำกับเศษซากที่ถูกพัดขึ้นมาเต็มไปหมดครับ หลังจากฮ่องกงต้องเจอกับความโกลาหลหนักๆ มาเก๊าก็ไม่ต่างกันครับ พายุรากาซา พัดเอาฝนและคลื่นทะเลเข้าซัดเมืองทั้งเมือง ถนนหลายสายถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นลำธารที่มีทั้งน้ำโคลน เศษซากและขยะลอยอยู่เต็มไปหมด สิ่งที่น่าประทับใจก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ หลายพื้นที่ที่คนติดอยู่ในบ้านหรือคอนโด เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือยางลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือทีละกลุ่มๆ เพราะระดับน้ำสูงเกินกว่าจะเดินได้ตามปกติ ภาพที่ออกมาดูเหมือนเมืองที่ถูกน้ำยึดครองเลยครับ และเพื่อความปลอดภัย รัฐบาลมาเก๊าตัดสินใจงดจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ลุ่มต่ำ เพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อตหรืออุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้น ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด แต่ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะครับ มาเก๊าในค่ำคืนนั้น มืดสนิท เงียบสงัด ต่างจากแสงสีที่เราเคยเห็นในย่านคาสิโน หรือแหล่งท่องเที่ยวโดยสิ้นเชิง เมืองที่ปกติไม่เคยหลับ ต้องหยุดนิ่งชั่วคราว เพื่อรอให้พายุผ่านพ้นไป และนี่ก็คือภาพรวมของพายุรากาซา ที่เริ่มจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่น กลายเป็นมหาพายุที่พัดถล่มทั้งฟิลิปปินส์ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีนตอนใต้ รวมไปถึงทำให้มาเก๊าต้องเผชิญกับน้ำท่วมและไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ สำหรับประเทศไทย ถึงแม้พายุลูกนี้จะไม่เข้ามาโดยตรง แต่ก็ทำให้ร่องมรสุมแรงขึ้น เราจึงต้องระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ครับเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา และเตรียมตัวรับมือฝนฟ้าให้พร้อมเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ กับ เพลินนิวส์ Express ช่องข่าวที่จะเล่าให้คุณฟังง่ายๆ แบบเพื่อนเล่าเพื่อนฟังครับ